สรุปผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่ 1-2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 พนักงานราชการตำแหน่งบรรณารักษ์ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงาน ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนครเลขที่ 101 ถนนสกลทวาปี ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน 2 คน จำนวนสมาชิกทั้งหมด 3,815 คน มีช่องทางประชาสัมพันธ์จำนวน 3 ช่องทางได้แก่ เพจ Facebook ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้และ YouTube มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานทั้งรายเดือนและรายปี ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน 1. โครงการส่งเสริมการอ่านสารการเรียนรู้ภายในห้องสมุด มีจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 1,000 คน จัดกิจกรรมทั้งหมด 12 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 1,605 คน 2. โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 1,000 คน จัดกิจกรรมทั้งหมด 14 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 667 คน 3. โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดออนไลน์ มีจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 1,000 คน จัดกิจกรรมทั้งหมด 8 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 1,107 คน 4. โครงการวันเด็กแห่งชาติมีจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 1,000 คน จัดกิจกรรมทั้งหมด 3 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 812 คน 5. โครงการชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล Digital for Life มีจำนวนเป้าหมายทั้งหมด 300 คน จัดกิจกรรมทั้งหมด 8 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 309 คน 6. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ในยุคดิจิทัลสำหรับนักศึกษาสกร จำนวนเป้าหมายทั้งหมด 100 คน จัดกิจกรรมทั้งหมด 2 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 109 คน 7. โครงการบรรณสัญจร Book Voyage ผลการดำเนินงาน รับบริจาคหนังสือทั้งหมด 2,262 เล่ม และกิจกรรมหมุนเวียนสื่อทั้งหมด 614 เล่ม ตัวชี้วัดที่ 3 การปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจำนวน 26 เรื่อง ประกอบด้วยการเข้าร่วมประชุม เป็นคณะทำงานตามคำสั่งและร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 4 คุณภาพของผลงาน 1. ร้อยละความพึงพอใจของกิจกรรมทั้งหมดในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ประกอบด้วย 7 โครงการ 42 กิจกรรม ผลการดำเนินงานมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมหรือผู้รับบริการทั้งหมด 4,606 คน มีความพึงพอใจระดับมากขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 94.84 2. การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้รับจัดสรรงบประมาณเป็นจำนวนเงิน 96,103 บาท ตัวชี้วัดที่ 5 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงานและแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่นและได้รับรางวัล ชื่อผลงาน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยใช้ห้องสมุดเสมือนจริง Virtual Library ในการให้บริการของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองสกลนคร และได้รับรางวัลการปฏิบัติงานสกรดีเด่นประเภทบรรณารักษ์ดีเด่น ประจำปี 2567